คลิปนี้จะเป็นการตัดสินใจว่าคุณจะได้อยู่ต่อหรือเปล่า เคยเสียน้ำตากับงานนี้บ้างไหม
บอกว่าเห็นเห็นคนนั่งอยู่ตรง
อุ้ย
overwing ที่แน่ๆคือผมร่วงเว้ยแล้วก็หน้าแห้งบินอันเนี้ยทดลองบินหนึ่งวันก็ลาออกเลยนะ
อุ้ย
ไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะสมัคร ได้ได้ได้นี่ชื่อว่าอะไรกันเลย
อยากตั้งว่าแบบ Career Insight อะไรเงี้ย คนจะเข้าใจปะ ช่วยตั้งให้หน่อยอยากตั้งว่าอะไร
อะไร insight นะ
Insight แปลว่า ล้วงลึกอะนึกภาพว่าให้แนะนำตัวเองก่อน
ก็ชื่อพลอยนะคะ แล้วก็
อาชีพ
อาชีพก็คือลูกเรือค่ะ
ลูกเรือ
ลูกเรือหรือว่าแอร์โฮสเตสนั่นเองนะคะ
หรือ flight attendant นั่นเองนะคะเอา
เอ่อ cabin crew ค่ะ cabin crew
เออโอเอามีมี synonym อีกไหมคะ
อ่า <laughs>
แบบยับยับได้ไหมว่าทำงานสายการบินอะไร เอาแบบเดาๆก็ได้
สีแดงนะคะ
อืม สีแดง
อ่า ในไทย
เอาจริงๆหลายๆ คนเล่น TikTok อาจจะเคยเห็นนางบ้างนะ
เคยเห็นปะ คุณเป็นหนึ่งในล้านวิวนั้นหรือเปล่าเฮ้ยล้านวิวจริงนะไปดูได้นี่
อืม เอ อ จริง เดี๋ยวฉันมีหลักฐานให้ดูคำถามแรกเลยนะคะ
<laughs>
คือคุณนิยามการเป็นแอร์โฮสเตสหรือ
อืม
cabin crew ยังไง ขอแบบคิดคิดคิดจากใจ
เฮียเฮียเฮีย
เอาเฮีย
กูนึกว่า
คุณนิยามแอร์โฮสเตสว่าเฮีย
<laughs> กูนึกว่าถามว่าจะแบบโห
อืม
กูนึกว่ากูสมัครใหม่เนี่ย
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
เออ
เราเป็นการแบบ re-recruit อีกรอบนึงว่าคุณเหมาะกับบริษัทหรือเปล่า
เอา
คลิปนี้จะเป็นการตัดสินใจว่าคุณจะได้อยู่ต่อหรือเปล่า
เอาตรงๆเลยนะแบบ
อืม
Okay.
แบบตรงตรงแบบ real เลยนะแบบไม่โลกสวยนะก็คือตอนเด็กๆอ่ะคิดว่าแบบแอร์โฮสเตสใช่ปะคือสวยเว้ย
เออ เออเออจริงเห็นด้วย
เออสวยแล้วก็ลากกระเป๋าใช่ปะแล้วก็แบบได้ <laughs> ลากกระเป๋าแบบแต่งตัวแต่งหน้าแบบสวยๆไปทำงานทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็ได้แบบเงินเยอะเออที่คิดแบบ
อืม
real ๆเลยอะ
เออ มัน มันทำให้เข้ามากับคำถามอย่างหนึ่งว่าที่พี่เลือกมาทำงานเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ย เพราะว่าพี่ชอบงานแบบสายอาชีพบริการหรือว่าชอบตัวเงินของมัน
อ่ะ
ผลตอบแทนอะอะ
เอา อ่าชอบผลตอบแทน <laughs> เฮ้ยกูเห็นรถถังเฮ้ยเรือรบ
ไหนวะ
โอ้
ประยุทธ์มาแล้ว
ไม่ใช่ ไอ้สัส ถ้าผลตอบแทนเว้ยคือตอนสัมภาษณ์อะกรรมการก็ถามนะว่าทำไมถึงอยากเป็นแอร์อยากทำงานที่แบบว่ามีผลตอบแทนแบบสูงแบบได้เอาไปแบบว่าทำไปช่วยพ่อกับแม่อะไรเงี้ยให้พ่อกับแม่สบายขึ้น
อืม เออ อืม โอ้โหรับบทนางเอกไปอีก
งง อ่าอีเหี้ยก็ว่างมาสองปีเนี่ยเป็นไง
สัมภาษณ์ ว่างมาสองปีเลย เออ เอาจริงๆ
เออ
ตอนนี้ที่ถ่ายเป็นช่วงโควิด
อืม
เราเชื่อว่าสายงานเนี้ยน่าจะกระทบ แล้วมันกระทบมากแค่ไหนไหนลองเล่าให้ฟังดิ
กระทบมากแค่ไหนหรอ
อืม
ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่ามันบินไปไหนไม่ได้อะเนาะ
เออใช่
เออมันก็อยู่บ้านอะไฟน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือเราได้เงินจากกะการบินไม่ใช่ได้เงินจากเงินเดือนอะ
อืมโอเค
เออใช่พอเราบินน้อยมันก็ได้เงินน้อยไงบินเยอะก็ได้เงินเยอะแค่นั้นเลย
การที่เราแบบว่าบินน้อยแบบเนี้ย เรามีแบบงานเสริมอะไรอย่างงี้บ้างไหม ที่แบบคือมันถึงขั้นที่เรารู้สึกว่า
อืม
ถ้าเราไม่มีงานเสริมปุ๊บเราจะเริ่มอยู่ไม่รอดแล้ว มันถึงขั้นนั้นไหม
เออความจริงมันก็ถึงขั้นนั้นเว้ย แต่ว่าคือตอนเนี้ยคือให้แบบแม่เลี้ยงอ่ะคือเป็นภาระเป็นภาระของแม่อ่ะ
โอ้โห
เออพูดละเศร้าจริงๆเออ
ไม่เป็นไรนี่แหละคือข้อดีของครอบครัว
คืออายุเท่านี้แล้วอ่ะ
ไม
คือความฝันนะคือแบบอยากเป็นอ่ะคือฝันเนี้ยแม่สบายแล้วนะไปเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้แล้วนะเออแล้วแล้วนี่ก็คืออยู่บ้าน
่ อยากพูดให้มันเศร้าเราเชื่อว่าแม่เข้าใจ
เออ เออแม่ก็เข้าใจแหละ
แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็คงไม่มีใครแบบอยากเกิดขึ้นหรอก
ร้องไห้หนึ่ง
อืม <laughs> แล้ว
อ่ะ อ่ะหน้ามันเหรอ
ว่าสังคมการทำงานอะมันเป็นยังไง แล้วแบบจุ๊บจิ๊บนินทาอะไรอย่างนี้กันมากแค่ไหน
นินทาเหรอนินทาก็มีทุกสังคมแหละแต่ว่าเขาก็จะไม่ได้มานินทาต่อหน้าเราไงเพราะว่าเพราะว่างานเนี้ยมันคือการที่เราทำงานร่วมกับคนอื่นใช่ปะ
ทำงาน เออ เออ
ก็คือทำการทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นถึงเราจะไม่ชอบเขาอ่ะเราก็ต้องทำงานกับเขาให้ได้อะ
อืม
อืม
พูดถึงการทำงานร่วมกันอะเข้าใจว่าเราจะเจอคนมากหน้าหลายตาทุกๆครั้งที่เราขึ้นไปบนเครื่องถูกปะ
อ่า อ่าอันนั้นมันเป็นสำหรับสายการบินใหญ่ๆแบบสายการบินต่างประเทศที่ใหญ่มากๆที่มีคนเป็นหมื่นๆคน
อ๋อเหรอ อืม
แต่อันนี้คือสมมติว่าเราอยู่ base นี้ base นี้ใช่ไหมมันก็จะแบบวนๆกันอยู่อย่างนั้นอะแต่เราอาจจะไม่ได้บินกับเพื่อนเลยเนี่ยอย่างเนี้ยเพื่อนพลอยอะพลอยก็แทบไม่ได้บินด้วยเลยเราก็จะบินกับใครที่ไม่รู้จักในแต่ละ
อืม
flight
อืม
แต่มันก็มีโอกาสที่จะวนกลับมาเจอกันบ่อยมากกว่าสายใหญ่ๆเออ
มากกว่า อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตัวไม่น่ารักอะเราก็จะแบบโดเออก็จะเลื่องลือแล้วแบบวงการนี้มันแคบมากใช่เรื่องลือแบบหนักมากมันก็เป็นทุกงานแหละเนาะเราก็ต้องทำตัวให้น่ารัก
ก็คือเรื่องลือ เออใช่ถูกต้องคือเห็นใน TikTok พี่เยอะมากว่าเด็กจะมาถามเยอะมากว่าแบบต้องเรียนแบบคณะไหนถึงจะสามารถเข้ามาเอ่อเข้าสายอาชีพการเป็นแอร์โฮสเตสได้
อ่า เอาจริงๆก็คือเรียนคณะอะไรก็ได้นะคะ
อืม
เรียนคณะอะไรก็ได้เลยแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือภาษาภาษาอังกฤษ
อืมอืม
เออ แล้วก็แบบทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันอ่ะไม่ได้ยากนะแต่ที่มันยากเพราะว่าการแข่งขันมันสูงเว้ยแบบ
เออ
สมัครแบบสองพันคนแต่รับรับทีแค่แบบยี่สิบคนสี่สิบคนอะไรเงี้ย
แล้วการเปิดรับสมัครก็แบบมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าใช่ปะ
เออมาเป็นช่วงๆเราต้องคอยติดตามว่าสายนี้สายนี้จะมาเปิดอะไรเงี้ย
เออ เออ
แต่อย่างช่วงนี้ก็คือยาวๆไป
แล้วอย่างพี่พี่จบอะไรมา
ที่จบอักษรจีนค่ะ
เรียนที่ไหนมาคะ
เรียนที่ประเทศจีนจ้า
ประเทศจีนอย่างเดียวเลยก็คือไม่เคยมีประสบการณ์การเรียนมหาลัย
ไม่เคยเป็นเด็กมหาลัยที่ไทยไม่เคยใส่ชุดมหาลัยเลยสักครั้งเดียว
เออ ตามนั้นนะทุกคนเคยเสียน้ำตากับงานนี้บ้างไหม
<laughs> เคยเสียน้ำตาไหมเหรอเคยนะเคย
เออ ทำไมเล่า
คือคือตอนที่เรียนอ่ะคือฝันว่าอยากเป็นแอร์ตั้งแต่เด็กใช่ปะ
ใช่
แล้วก็ไม่อยากไม่เคยอยากทำงานออฟฟิศเลยเว้ย
ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากทำ
พอจบมาก็แบบตั้งใจอ่านสอบโทอีกใช่ปะเออแล้วก็สอบครั้งแรกก็ไม่ได้เว้ยพอสอบ
อืม ทำไมถึงไม่ได้ตก
คะแนนไม่ถึงเออเขาเอาหกร้อยเท่าไหร่ขึ้นวะหกร้อยห้าสิบขึ้น
จริงเหรอ แล้วพี่ได้เท่าไหร่
ได้แบบห้าร้อยสี่สิบอะไรเงี้ย
มันมันเต็มเก้าร้อยถูกปะ
เต็มเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
ไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะสมัครเพราะว่าคะแนนไม่ถึงใช่ปะก็ตั้งใจตั้งใจแล้วแบบว่าโอเคพอวันหนึ่งที่คะแนนถึงแล้ว
เออ อืม
ก็ไปสมัครก็ไม่ใช่ว่าจะได้เลยเข้าใจไหมก็ตกรอบตกรอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้โห
เออ คือมันไม่ได้ง่ายนะเว้ยแล้วเราก็จบมาแล้วใช่ปะก็ยังไม่มีงานทำไม่คิดจะสมัครงานอื่นเลยนะแม่ก็แบบเออ
เออ <laughs> ที่บ้านว่าไงกับการที่เราแบบทะเยอทะยานในการแบบ
แม่ก็ support ทุกอย่าง
เออ
เออ support ว่าพาไปเช่าชุดพาไปถ่ายรูปพาแบบ แม่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยจนจนแบบสมัครมาปีหนึ่งอ่ะมันแบบปีหนึ่งแล้วเนาะลูกยังจบมาปีหนึ่งอ่ะไม่มีงานทำอ่ะก็สมัครแต่แอร์แอร์แอร์ใช่ปะแม่ก็เลยแบบว่าไปเรียนภาษาที่ต่างประเทศไหมลูกอะไรเงี้ยอยากไปแบบออสเตรเลียหรืออะไรไงก็บอกไม่เอาไม่เอาจะทำให้ได้เออจะทำให้ได้อะไรเงี้ยสุดท้ายก็ได้เว้ยคือร้องไห้ระหว่างทางอะระหว่างทางที่สมัครอยู่อะเข้าใจไหม
เออ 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 จะทำงาน อ๋อคือการเสียน้ำตาคือหนทางมันได้ไม่ได้โรยด้วยแบบ
เอ อ มันไม่ได้เลยได้เก็บกุหลาบ
กลีบกุหลาบเคยมีจุดหนึ่งไหมที่แบบวันไหนที่เรารู้สึกว่าแบบฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยอะจนฉันไม่อยากทำงานนี้อีกต่อไปแล้ว
อ๋อมันจะมีครั้งหนึ่งอ๋อมันจะมีตอนแรก
อ๋อ
ก็คือก่อนเราต้อง train ก่อนใช่ไหมระยะเวลาสามเดือนคือ
อ่า
train ทุกอย่าง train ภาษาอังกฤษเล่มหนามาก train ทั้ง safety ทั้งแบบการปฐมพยาบาลต่างๆใช่ปะ
ต้องอ่านด้วย
ทั้งอ่านทั้งสอบก็คือ
โอ้โห
ถ้าสอบไม่ผ่านอ่ะก็โดนไม่ได้เป็นนะก็คือกลับบ้านนะจ๊ะ
อ่ะ กลับบ้านก็คือกลับไปเลย
เออ
มันยังไม่ถึงขั้นที่เราเซ็นสัญญาการเป็นพนัก
เซ็นแล้ว แต่ว่าคนไม่มีโอกาสได้ติดปีกอ่ะ เออมันก็จะโหดนี่ก็ต้องใจอ่านหนังสือตั้งใจแบบสอบเรียนตลอดใช่ปะ
เออ อืม
แล้วก็พอเสร็จก็ต้องขึ้นไปฝึกบิน
อืม
คือมิงก็คือแบบเราไม่เคยทำงานบนเครื่องบินใช่ปะพอขึ้นไปฝึกโอ้โหหัวหมุนหัวหมุนแล้วก็แบบอ้วกเมาเครื่องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า
ทำไมอ่ะทำไมหัวหมุนนะ
คือคือเราเราไม่ต้องไปเรียนรู้งานอะแล้วทุกอย่างมันไวมากอะแบบบินไปนี่ไปถึงนี้แป๊บเดียวอะไรเงี้ยแล้ว
เออ มันเร่งใช่ไหม
ใช่แล้วต้องเสิร์ฟต้องเก็บต้องเสิร์ฟต้องเก็บแล้วก็งงไปหมดอะไรวะแล้วพี่เขาก็ทำงานกันเร็วมาก
กดดันไหม
กดดันกดดันมากแล้วก็เมา
อ๋อคือให้รุ่นพี่มาสอนปะ
ใช่เออแล้วก็แบบเมาเครื่อง
อ๋อ
เมาเครื่องคือเราต้องก้มๆเงยๆทำงานใช่แล้วเครื่องก็
อืม
ตกหลุมอากาศแล้วก็เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวเครื่องตรงนี้ก็อ้วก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 ทุก sector อะ
<laughs>
เออแล้วก็นั่งคุยกันกูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยเออ
เออ
แต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้แล้วพอผ่านอันนี้ก็จะได้แบบโซโล่ปีกตัวเอง
ก็คือแบบอยู่อารมณ์เหมือนอยู่ในช่วง probation ใช่ปะแอร์โฮสเตสก็มี
ใช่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 
probation เหมือนกันเนาะสรุป
เออใช่ ใช่
อืม
บางคนนะแค่ไปบินอันเนี้ยทดลองบินหนึ่งวันก็ลาออกเลยนะ
เพราะว่ารู้สึกว่า
พอรู้ว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่ตัวที่ที่อยากทำไม่ใช่งานที่อยากทำ
เอาจริงๆ
อืม
เราอยากพูดให้ชัดเลยไหมว่างานเนี้ยมันไม่ใช่งานที่สบายนะมึง
ไม่ไม่สบายเลยสสวยตอนเดียวก็คือตอนที่เดินในสนามบิน
เออ <laughs>
สวยแค่ตอนนั้นแหละ
เออเราทุกคนมองนี่ก็มองเหมือนกันเขาสวยตลอดนะ
เออ ใช่ใช่ พอขึ้นไปก็หัวฟูละเออ
แล้วมีกฎอะไรมั่งที่คิดว่าคนนอกอาจจะไม่รู้ว่ามีการตั้งกฎแบบนั้นไว้กับการเป็นแอร์โฮสเตส
ห้ามนั่งรถเมล์ห้ามขึ้น
อืม
บี ที เอส ที่เป็นยูนิฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยเออเขา
อืม อ่า เหตุผลคือ
ก็มันก็จะแบบ เหตุผลคือเด่นไง <laughs> เหตุผลคือเด่นไง
จริงเหรอไม่ใช่เพราะเรื่อง image เหรอ
อะ ถ้าแอร์ขึ้นรถเมล์มองปะ
มองมองไหมวะ
มองดิเออเออ
มันคือ brand image นี่ก็
เออใช่แหละ
คุณไม่ได้อยู่แล้วจริงๆตอบแค่นี้ก็ตอบไม่ได้เอาหนูไปแทนค่ะพี่
เออ
เขาไม่ให้อีดอกส่วนส่งไม่ถึง
อ่า ไม่ว่าไปตบพี่โดยอ่ะ
<laughs> เนี่ยเหรอ
เออจะกินอะไรคะมีแต่ก็เหลือแต่กาแฟค่ะ
ฮะ มันเล่าเรื่องผีกันหน่อยไหม
เล่าเรื่องผีเหรอ
อืมเคยเจอบ้างป้าบนเครื่องนี่มันแบบมันมันผีมันมันมันลอยถึงนั้นปะวะ
อ่ะ
ผีผีมันมีพวกพาสปอร์ตเข้าเครื่องได้ปะ
ไม่ทุกที่มันก็มีผีหมดแหละตรงนี้ก็มี
ฮะ กูไม่เชื่อคนนึง
คือพลอยอ่ะไม่ไม่เคยเจอเองเว้ยแต่ว่ามีคนเล่ามา
อ่า ต่อต่อกัน
เออถ้าเล่ามาจะหลอนหลอนแน่
อ่าว่ามาสิ
เออ
เอาเรื่องที่คิดว่าแบบเหมาะสมคุณค่าแก่การอยู่ในช่อง Henry Done It เนี่ย
อ่ะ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 เรื่องนี้ก็ได้
อ่า
ก็คือ คือเวลาขึ้นเครื่องเนี่ยเราต้องนับนับนับจำนวนผู้โดยสารใช่ไหมเออมันจะมีตำแหน่งหนึ่งที่นับจำนวนผู้โดยสารก็นับไล่ลงมาหลังขึ้นมาหน้าใช่ไหมแล้วพี่คนเนี้ยเขาก็เห็น
ค่ะ
สมมติว่าผู้โดยสารมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคน
อ่า
แต่พี่เขานับได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเว้ยอืม นับได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดใช่ปะนับครั้งแรกก็ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครั้งเอ้ยไม่ตรงไม่ตรงกับกาวอะไรครั้งที่สองอ้าวร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
อ่า อ่า
นับเท่าไหร่ก็ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเว้ยแล้วพี่เขาก็เลยแบบว่าเปลี่ยนคนนับเว้ย
เออ เออ
เออก็โอเคได้ร้อยเจ็ดสิบเว้ยแล้วทีเนี้ยพี่คนเนี้ยเขาก็บอกเขายืนยันเนี่ยลุงเขาก็คิดว่าคนที่เกินมาคือลุงที่ยืนอยู่หน้าห้องน้ำเว้ยลุงยืนอยู่หน้าห้องน้ำลุงใส่เสื้อสีนี้นี้นี้เขาก็พูดออกมาเลยนะลุงใส่เสื้อสีนี้เนี่ย
อืม อืม
ตอนนี้ไม่เห็นแล้วอาจจะไปนั่งแล้วเลยคิดว่าลุงออกไปนั่งแล้วแต่จริงอ่ะไม่มีลุงอยู่ในนั้นเว้ยก่อนวันเนี้ยก็คือเมื่อวานใช่ไหม มีเหตุการณ์ที่มีผู้โดยสารแบบเสียชีวิตเว้ยเสียชีวิตอยู่แบบตรงแถวแถวบริเวณหน้าเครื่องอ่ะก็คือเขาก็จะกลับบ้านหรือป่วยหรือไปรักษาอะไรแต่ดันแบบเสียชีวิตตรงนั้นก่อนอะไรเงี้ย
ไอ้อะ เออ เออ
แล้วก็มีพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานอ่ะอยู่บนไฟนี้ด้วยเออเขาก็บอกว่าเมื่อวานมีผู้โดยสารเสียชีวิตอะไรเงี้ยแล้วคนที่นับคนเกินอ่ะก็บอกว่าคนเนี้ยใส่เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีนี้สีนี้สีนี้
ก็ตกเป๊ะเลย
ซึ่งมันตรงกับเมื่อวานเว้ย
เออ
เออและที่ที่เขายืนอยู่อ่ะก็เป็นที่ที่เขาแบบว่า
อืม
เออตรงนั้น
ก็ลุงติดใจแอร์ไง
เออก็เลย
ไม่ยอมไปสบายเพราะแอร์มันสวยไง
เออนั่นแหละ แล้วก็จะมีอีกเรื่องเว้ยแต่ว่าไม่เอามันหลอนเกิน
อ้าวเล่าอีก เอ้าทำไมก็บอกให้เล่าอันนี้มันหลอนที่สุดเอาแบบเนี้ยเล่นมุกไม่ได้เลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออจริงอ๋ออะไรล่ะ
กูจะเก็บไว้เล่าช่องกูว่า
ฮะ กูจะเล่าช่องกู
อ่ะเล่าก็ได้
อืม
เครื่องเนี่ยพอถึงตอนคืนใช่ป่ะมันจะจอดนอนรู้ป่ะว่าจอดนอนคืออะไร
อืม
ต่อไปก็คือการที่เครื่องไม่บินแล้วนะวันนั้นก็คือเครื่องจอดแล้วทีเนี้ย
ไม่
คือเราจะต้องมีกระเป๋ากระเป๋าเงินส่วนกลางใช่ไหม
อืม
เพราะว่าเราขายของบนเครื่อง แล้วพี่เขาก็เล่าว่าเคยมีคนลืมกระเป๋าเงิน
เออ
แล้วทีเนี้ยเครื่องบินอ่ะปิดหมดแล้วล็อกประตูแล้วดับดับอะไรหมดแล้วใช่ไหมก็ต้องมีคนเปิดประตูให้ที่เหลือเราข้างล่าง
อืม อืม
ไอ้สองคนนี้มันก็เดินขึ้นไปเอาด้วยกันเว้ยแล้วทีเนี้ยมันมืดจนแบบปีมันหลับตาเออก็เลยต้องเปิดไฟฉายเว้ยอีกคนนึงยืนรอหน้าเครื่องก็ส่องไฟฉายจากโทรศัพท์เว้ยเดินเดินเดินไปแล้วไปถึง
เออ <laughs>
overwing overwing คือตรงกลางตรงปีกอะ
โอเค
เพื่อนคนที่เดินไปก็สะดุดล้มเว้ย
อุ้ย
พอล้มเสร็จปุ๊บลุกขึ้นมาไอ้ข้างล่างที่ยืนอยู่ยืนยืนรออยู่ข้างล่างเครื่องอ่ะก็กรี๊ดเว้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเว้ยอย่างเงี้ยเออแล้วทีนี้ใช่ปะแล้วทีนี้ไอ้ไอ้คนที่อยู่ตรงกลางเครื่องอ่ะมันก็รีบวิ่งไปข้างหลังเลยเพื่อที่จะไปหยิบตังค์หยิบกระเป๋าปิด
ฮะ เออ เออ
ไอ้คนที่รออยู่ข้างหน้าอีกคนนึงอ่ะก็แบบเร็ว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 อย่างเงี้ย
อืม เห็นอะไรก่อน
แล้วทีเนี้ยพอลงไปก็ถามคนว่าเมื่อกี้ทำไมกี้ทำไมอะไรเงี้ย
เออ
บอกว่าเห็นเห็นคนนั่งอยู่ตรง
อุ้ย
overwing ก็คือเห็นตรงกลางอ่ะ
อืม
ไม่ได้มีคนเดียวนะมีหลายคนเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ครั้งแรกที่ฟังอะขนลุกเลยเว้ย อืมไอตอนที่มันเดินเข้าไปมันสะดุดใช่ปะ
อืม
คนข้างหน้าบอกว่าเห็นเป็นเงาอะแบบเอื้อมออกมาอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ เอื้อมทำไม
แล้วนั่นก็เลยสะดุดเว้ย
โอ
เอ้
ย
อ
ตั้งแต่ทำงานอ่ะ เคยแอบแซบปะ เออ
หมายถึงว่าแอบกินส้มตำบนเครื่องอะเหรอ
<laughs> ไม่ใช่คบกันมานานยัง
เออก็คบกันมาเท่าจำนวนที่เขาทำงานอะ
โอ้โห เก็บประสบการณ์หนักมาก กลัวไม่มี
เออ
มาพูดถึงข้อดีของงานนี้กันเถอะค่ะ
คือมีเยอะมากเลยนะข้อดีของงานเนี้ย
อ่ะก็พูดมาเลย
ก็คือว่าเราอ่ะไม่ต้องทำงานแบบออฟฟิศที่แบบแปดโมงเก้าโมงตอกบัตรเลิกงานห้าโมงไม่เอออันนี้ก็คือ
อืม เรา flexible มากกว่านั้น
ใช่แล้วแบบวันหนึ่งอาจจะแบบทำงานแค่แบบสี่ชั่วโมงแปดชั่วโมงก็ว่าไปเออแล้วก็มีวันหยุดไม่ตายตัว
อ่ะ อืม
อ่ะข้อเสียก็คือไม่ได้หยุดได้ข้อเสียแล้วไม่ได้หยุดวันเทศกาลอย่างสงกรานต์เนี่ยได้หยุดแน่ๆแล้วแต่ของเราอ่ะขึ้นอยู่ที่ตาราง
เออ อู้นี่ไงคำถามนี้เด็ดมาก
อืม
พี่ทำงานอยู่บนเครื่องบินไม่กลัวเครื่องบินตกเหรอคะ
ไม่กลัวเครื่องบินตกหรอกจะบอกว่าเครื่องบินเป็นยานพาหนะที่ปลอดภัยที่สุดในโลกเว้ย้
โอ
อืม
มันอย่างนั้นเลยอืม
พอใช่พอเวลามันตกทีอ่ะมันก็เลยเป็นข่าวใหญ่เว้ย
อืม อืม ก็จริง
ใช่มันเป็นยานพาหนะที่ปลอดภัยที่สุดแล้วก็มันไม่ได้ตกง่ายๆขนาดนั้นใช่
ถูกต้อง ต่อถ้าเทียบกับรถยนต์ก็คือคนละเรื่อง
รถยนต์ตกทุกรถยนต์ชนกันทุกวันนะอ่าใช่
เออใช่ แต่แค่ถ้ามันตกคือมันจะจะ
ก็คือแบบ
เซเวียมาก มันจะ catastrophic มากอะทุกคน
ใช
ได้ vocab ใหม่อีกแล้ว
่
catastrophic แปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูแปลให้ฟังนะคะ
แปลว่าอะไร
แปลว่าหายนะอะ
เหรอ
อืม
เหมือนมึงลากกูมาตกกลาง
อ่ะ <laughs>
กลางกล้อง
เป็นแอร์นี่ต้องเก่งกี่ภาษาคะ
ภาษาหลักๆคือภาษาอังกฤษอีสัตว์เพิ่งถามกูว่าเขาทาฟิกแปลว่าอะไร อ๋อไปแล้วต้องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ
ตามนั้นค่ะ
กูยังบอกไม่รู้อยู่เลยก่อนหน้าเนี่ยก็คือไม่ได้เล่า รู้ทุกคำนะคะ ก็แบบสื่อสารรู้เรื่องเออ
เออ อันนี้ยังไม่ได้พูดเลยว่าพี่เขาก็พูดภาษาจีนได้เหมือนกัน
ใช่
เออ
อันนี้คือเป็นเหล่าซืออยู่ด้วยนะ
ถือว่าเราได้เปรียบไหมในในในสายอาชีพนี้
ถือว่าได้เปรียบนะ ถือว่าได้เปรียบ
อืม แต่ทุกวันนี้คนเริ่มพูดจีนเยอะขึ้นไหมกับคนที่มาสมัครกับงานนี้กลายเป็นว่าตอนนี้
ได้หมดเลย
standard ทุกคนคือพูดจีนอังกฤษเป็นหมดเลยปะ
เกือบนะ เกือบเพราะว่ามันจะมีแบ่งว่ามีลูกเรือจีนอย่างอย่างเขาเป็นลูกเรือจีนเขาก็จะได้เงินค่าภาษาอีกเวลาที่บิน flight จีนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราพูดจีนได้เราก็เป็นพิจารณาเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอาแล้วไง อืมอืม อืม อืม เออถูกต้อง อาชีพนี้เป็นสาเหตุหนึ่งของการที่ทำให้หน้าแก่หรือเปล่าคะ อืม อ่ะ
<laughs> โหแอร์แต่ละคนแบบว่ายิ่งอายุเยอะแบบมีแต่สวยๆเชงๆทั้งนั้นหน้าเด้งๆ
เออ ใช่ แต่ทำไมทำไมเขาบอกว่าการอยู่ข้างบนมันแบบว่า dehydrate
เพราะว่าเพราะว่าความกดอากาศมันแบบว่า
ต่ำเหรอ
ต่ำใช่ป่ะ
เออ
แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ออกซิเจนจริงๆแล้วมันคือการใช้ออกซิเจนที่เครื่องบินอะผลิตเข้ามาเว้ยเพราะว่าความสูงที่สามหมื่น
อ่า เออ
feet อะ
เออ
มันแบบว่าไม่มีออกซิเจนเพราะฉะนั้นเราต้องผลิตออกซิเจนเองแต่ที่แน่ๆคือผมร่วงเว้ยแล้วก็หน้าแห้งเออแล้วก็ต้องใช้ครีมบำรุงอะไรเงี้ย
อุ้ย ผมร่วงก็ต้องกินอาหารเสริมปะ
ที่แบบ เออใช่
แล้วเรื่องการนอนอ่ะ มีป่ะมีปัญหาเปล่าได้ข่าวว่าตื่นตีสอง
ไม่นาฬิกาตั้งก็ดีดเลยส่วนใหญ่จะนอนไม่หลับเว้ยเพราะตื่นเต้นว่าอีกวันหนึ่งอ่ะแบบมากังวลว่าจะโอ้ยตีสองต้องตื่นแล้วตีสองต้องตื่นแล้วอะไรเงี้ย
จริงเหรอ อ๋อเออเออ
แล้วมันก็จะรีบนอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งสองทุ่มอ่ะ
ถ้าสายหนึ่งนาทีเขาให้ไหม
ไม่ได้เลยสายโดนหนึ่งคือโดน warning เลย
ส่งเมลมาเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> อยากพูดอะไรบ้าง พูดเลย
ไม่ว่างานอะไรใช่ไหมโอ้โหเครียดดูแบบว่า <laughs> ดูแบบจริงจังก็คือมันก็ไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถเว้ยคือพลอยแบบเป็นคนที่ไม่ได้เก่งไม่ใช่คนเก่งนะ
อืม เออ จริงจัง เออ อืม อืม
เออแต่ว่าพลอยแบบพยายามมากเลยเว้ยแต่ถ้าเราทำไม่ได้เราก็จะไม่ได้ทำงานที่เราอยากทำใช่ปะล่ะเออคือมันคือความพยายามจริงๆเลยอะพยายามทำได้ทุกอย่างแล้วก็สมมติว่าครั้งแรกไม่ได้อะก็แบบทำใหม่เว้ย
อืม อืม อืม
มันจะดีขึ้นในทุกๆครั้งเว้ยเย
เน็เยส
ส ใช
สรุปว่าชอบ่เนาะงานนี้ชอบ
ชอบ
มาถูกทางเนาะ
ใช่ถ้าย้อนเวลาไปได้ก็ก็จะทำก็ทำ
ไม่เป็นแล้ว <laughs> อย่าลืมกด
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ แล้วก็
กด subscribe ช่องเลวดีค่ะล้อเล่น
<laughs> กดช่างกู
เออช่องนี้เสร็จแล้วก็ไปกดช่องนู้นด้วยนะ
เออเอาเป็นว่าวันนี้ไปก่อนนะคะหนึ่งสองสาม
บ๊ายบาย